สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกรรณิการ์ ศรีณพรม รหัสนักศึกษา 64040101213 คณะครุศาสตร์ สาขาภาษาไทยค่ะ ค่ะ โรงเรียนที่หนูเลือกที่จะฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียน หรือสังเกตการสอน คือโรงเรียนสตรีราชินูทิศ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เหตุผลที่หนูเลือกโรงเรียนสตรีราชินูทิศนะคะ เพราะว่าโรงเรียนตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัย สะดวกต่อการเดินทาง และมีเพื่อนที่เป็นศิษย์เก่าคอยประสานงานและให้คำแนะนำค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งคือ หนูอยากที่จะได้รับประสบการณ์การเรียนรู้จากโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนสตรี อยากที่จะสังเกตการสอนโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ระดับจังหวัดอีกด้วยค่ะ
โรงเรียนสตรีราชินูทิศ ตั้งอยู่ที่ถนนศรีสุข ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองฟ้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 3,640 คน บริบทโรงเรียนสตรีราชินูทิศ ตั้งอยู่ใกล้สถานที่หน่วยงานราชการต่างๆ ซึ่งจุดเด่นของโรงเรียนสตรีราชินูทิศ เป็นโรงเรียนสตรีที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นสตรี เพราะเป็นโรงเรียนหญิงล้วนแห่งเดียวของจังหวัดอุดรธานี อีกทั้งรอบๆโรงเรียนจะมีร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสะดวกสบายแก่การอุปโภคบริโภค ดังนั้น กลุ่มอาชีพภายในชุมชนรอบข้างโรงเรียน จึงประกอบอาชีพค้าขายและรับราชการเป็นส่วนใหญ่ และสนองความต้องการของชุมชน ตามสภาพของนักเรียน พร้อมบริบทวิสัยทัศน์ของโรงเรียน งานบริหารจัดการในสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ มีหน้าที่ในการบริหารงานวิชาการ และพัฒนาการเรียนการสอน รวบรวมข้อมูล จัดทำระเบียบ แนวปฏิบัติเกี่ยวกับงานวิชาการ โครงสร้างหลักสูตรการเรียน และแผนการเรียนรู้ และอีกหนึ่งหน้าที่ของฝ่ายบริหารวิชาการคือ มีหน้าที่ในการประสานงานวิชาการของโรงเรียน และหน่วยงานภายนอกโรงเรียน 2. ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีหน้าที่สนับสนุนให้บุคลากรได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับการสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์อย่างเพียงพอ ดังนี้ 1. งานสารบรรณ ทะเบียนประวัติ 2. งานรักษาความปลอดภัย 3. งานพัสดุ 4. งานแผนงานและการประเมินผล 3. ฝ่ายบริหารงบประมาณ มีหน้าที่ลงทะเบียนรับหนังสือ ร่าง โต้ตอบหนังสือราชการ ติดต่อประสานงานข้อราชการกับหน่วยงาน องค์กร บุคคลต่างๆ ให้การสนับสนุนกลุ่มงานต่างๆ ในการดำเนินการจัดซื้อ จัดจ้าง วัสดุครุภัณฑ์ การเบิกจ่ายพัสดุครุภัณฑ์ จัดทำทะเบียนคุม ตรวจสอบพัสดุประจำปี จัดทำทะเบียนคุมรายรับรายจ่าย ตรวจสอบเอกสารคำร้องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงิน จัดทำแผนกลยุทธ์ แผนปฏิบัติงานประจำปี จัดทำงบประมาณ พิจารณาจัดสรรงบประมาณ ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนงาน ฝ่ายบริหารงบประมาณ ประกอบด้วยงานสารบรรณ งานการเงิน งานพัสดุ งานสารสนเทศ งานแผนงาน งานยานพาหนะ และงานส่งเสริมการประหยัดและการออม 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป มีหน้าที่ติดต่อประสานงานที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายบริหาร เป็นศูนย์ประสานงานการดำเนินงานของกลุ่มบริหารทั่วไป ประสานงานกับกลุ่มบริหารและกลุ่มสาระต่างๆ และประสานงานทั่วไปตามที่ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าสถานศึกษา ฝ่ายบริหารทั่วไปแบ่งหน้าที่งานเป็น งานอาคารสถานที่ งานอนามัยโรงเรียน งานประชาสัมพันธ์ งานสาธารณูปโภค งานโภชนาการ งานชุมชนสัมพันธ์และกิจกรรมกลาง และงานปฏิคมโรงเรียน งานในหน้าที่ครูประจำชั้น คือ ดูแลเด็กนักเรียนประจำชั้น รับหน้าที่ครูที่ปรึกษา เช็คแถว เช็คชื่อนักเรียนในระหว่างจัดกิจกรรมช่วงเช้าทุกวัน ว่ามีการขาดลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นหรือไม่ งานในหน้าที่ถัดมาคือ การเข้าโฮมรูมประจำห้องเพื่อรับทราบปัญหาและเป็นที่ปรึกษาให้นักเรียนประจำชั้นของตนนอกเหนือจากงานในหน้าที่ของครูประจำชั้นแล้ว ยังมีงานในหน้าที่ครูประจำวิชาที่ต้องรับผิดชอบคือ การสอนตามตารางสอนในรายวิชาของตน การรับผิดชอบงานวิชาการ จัดทำตารางสอน งานเขียน งานทะเบียน ทำงานฝ่ายวัดผล ในวันจันทร์จะมีการรับผิดชอบกิจกรรมเนตรนารีของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 วันอังคาร ในช่วงเช้าและเย็นจะมีการยืนเวรประจำหมวดสาขาวิชาภาษาไทย ประจำวันอังคาร และวันพุธจะรับผิดชอบกิจกรรมชุมนุม ร่วมกับคุณครูอีกหนึ่งท่าน คือกิจกรรมรักการอ่าน งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษระหว่างการฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างเรียนในสถานศึกษา มีดังนี้ 1. คัดแยกเอกสารและช่วยงานฝ่ายวิชาการ 2. ปฏิบัติหน้าที่ณจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงเรียน ประจำหมวดภาษาไทย ในวันอังคาร 3. จัดทำป้ายคณะกรรมการคุมสอบโอเน็ต ช่วยคุณครูฝ่ายวัดผล 4. จัดห้องเรียน 15 ห้อง เพื่อใช้เป็นห้องสอบขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสตรีราชินูทิศ และเข้าสังเกตการทำงานของแต่ละฝ่ายภายในโรงเรียน กรณีศึกษา เป็นนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นามสมมุติว่าเด็กหญิงฟ้า สาเหตุที่เลือกศึกษาเพราะนักเรียนมีความสามารถเฉพาะตัวสูง มีความโดดเด่น ขยันตั้งใจเรียน มีความมุ่งมั่น รับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย มีผลการเรียนสูง และมีความสามารถในด้านวิชาภาษาไทย รายละเอียดเกี่ยวกับครอบครัว เด็กหญิงฟ้าอาศัยอยู่กับมารดา โดยอาศัยอยู่ที่บ้านคุณตา เดินทางมาโรงเรียนโดยมีผู้ปกครองมาส่งด้วยรถจักรยานยนต์ งานอดิเรกของเด็กหญิงฟ้าคืออ่านหนังสือและร้องเพลง เด็กหญิงฟ้ามีความสนใจในด้านวิชาภาษาไทย ได้รับรางวัลมากมายจากการเข้าร่วมการแข่งขันวิชาภาษาไทย ในกิจกรรมที่ผ่านมาเด็กหญิงฟ้าได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อเสนอแนะระหว่างการออกสังเกตการสอน อยากให้ออกไปสังเกตการสอนก่อนเดือนกุมภาพันธ์ เพราะหลังจากเดือนมกราคม คุณครูบางท่านเริ่มทยอยปิดคอร์สและสอบเก็บคะแนนแล้ว บางระดับชั้นเรียนออนไลน์ไม่สะดวกต่อการสังเกตการสอน และในบางโรงเรียนระยะเวลาที่ออกไปสังเกตการสอนตรงกับการจัดกิจกรรมภายในโรงเรียน ทำให้สังเกตการสอนได้ยาก
จากการไปฝึกปฏิบัติวิชาชีพระหว่างภาคเรียนหรือสังเกตการสอนในโรงเรียนสตรีราชินูทิศทำให้หนูได้ทักษะการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้รู้รูปแบบการสอนของคุณครูแต่ละท่านค่ะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านนั้นมีรูปแบบการสอนที่แตกต่างกันค่ะ นอกจากการสังเกตการสอนที่หนูได้รับประสบการณ์แล้วหนูยังได้รู้การทำงานของคุณครูฝ่ายต่างๆ ภายในโรงเรียนค่ะ แต่ก่อนหนูเคยไปโรงเรียนในสถานะของนักเรียนใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้หนูไปในสถานะของนักศึกษาสังเกตการสอน นอกจากนี้แล้วหนูยังได้ยินน้องนักเรียนเรียกว่าครูทำให้หนูมีความรู้สึกตื้นตันใจแล้วก็ตกใจเล็กน้อยเพราะว่าคำว่าครูมันดูเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากทำให้หนูมีแรงผลักดันที่อยากจะเป็นครูค่ะ และ บางคำถามที่หนูเคยตั้งไว้ก่อนที่จะเข้าไปสังเกตการสอน บางความรู้สึกที่หนูรู้สึกประหม่าแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจะไม่สามารถทำได้ดี แต่พอเข้าไปสังเกตการสอนจริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ มากเกินที่เราสามารถทำได้ค่ะ แล้วก็หนูสามารถตอบคำถามตัวเองได้แล้วค่ะว่าทำไมหนูถึงอยากจะเรียนครูไทยและทำไมหนูถึงอยากจะเป็นครูจากการที่ไปสังเกตการสอนครั้งนี้ค่ะ
มีกรรณิกา มีพรชิตา แล้วก็กนกพรเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากลูกขอดูแลสุขภาพนะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ต้นเดือนจ้า